สวัสดีครับ แฟนคลับแท็กซี่สุวรรณภูมิ แล้วก็แฟนคลับน้องแอ้มชลธิชา ใส่เสื้อตัวนี้คือเก่าพี่น้อง <laughs> ไปตามรอยคนดังคือเก่า <laughs> มื้อนี้วันแม่ โอ้ย มื้ออื่นวันแม่ วันที่ 12 วันแม่แห่งชาติ สิไปตามรอยคนดัง บ้านแจ่งคันสูง ตำบลโคกสาร อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ บ้านน้องแอ้มพี่น้อง สิไปหาเลาะเล่นชานุมาน ไปอัปเดต ไปเสริมกำลังใจ ว่าง่ายๆ ไปหาลูกสาวหล้า น้องแอ้มชลธิชา เพราะว่าช่วงนี้บ่มีงานนะ เข้าพรรษา ก็สิไปอัปเดตเบิ่งชีวิตศิลปิน เพิ่นกินเพิ่นอยู่จั่งใด <laughs> เอาง่ายๆ คิดฮอดลูกสาวหล้า <laughs> บ่ได้เห็นหน้าโดน ต่างมาเล่นบ้านนำ เพราะว่าบ้านผมก็อยู่ใกล้ๆ บ้านน้องแอ้มนะ ก็ไปกันหลายคนอยู่ แฟนคลับเพิ่น ทั้งสมุทรสาคร ทั้งอิหยัง ปทุม ชัยภูมิ โอ้ ไปหลายคน เพิ่นนัดแนะกันไว้ ไปเล่น ไปอัปเดต ไปเสริม ไปให้กับอิหยังเกาะ ไปเติมกำลังใจบ่ <laughs> ไปเล่นชานุมานเนาะ ง่ายๆ ไปหาเลาะ ไปเที่ยว ไปพักผ่อน ไปเยี่ยมศิลปินลูกสาวหล้า เพราะว่าผู้ลาก็ ถ้าน้องแอ้มมีงานก็ออกพรรษาพี่น้อง ช่วงออกพรรษา ช่วงเข้าพรรษานี่แหละ เพราะว่าหมอลำเขาเจ้าก็ปิดวงเบิดนะ บ่มีงานดอก เขาเจ้าก็ยังบ่ทันเปิดวงจักวงดอก น้องแอ้มคือกัน น้องแอ้มก็ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเพิ่นเรียนหนังสือเนาะ เพิ่นเรียนหนังสืออยู่ เข้าโรงเรียน งานแสดงก็บ่มี เพราะว่ามันอยู่ในช่วงเข้าพรรษา ก็มีโปรแกรมก็ช่วงออกพรรษา ถ้ามีรายละเอียดหยังก็สิมาแจ้งให้แฟนคลับทราบ ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ช่องใหม่ ช่องเก่าเรียบร้อยไปแล้ว <laughs> ก็สิออกเดินทางประมาณตี 2 ครึ่ง เพราะว่านัดกันไว้หลายหม่องนะ หลายจุดนะ ก็สิไปรับอยู่จุดใดแน่ล่ะ อยู่สมุทรสาคร อยู่ปทุมบ่ นัดกันไว้หลายคน ก็เดี๋ยวก็สิเอาอัปเดตมาให้เบิ่งพี่น้อง ไปฮอดชานุมาน ว่าได้ไปเที่ยวไปเยี่ยมยามน้องแอ้มชลธิชาเพิ่น ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ จั่งสิอัปเดตมาให้เบิ่ง เพิ่นอยู่จั่งใดกินจั่งใดนั่นนะ เว้าง่ายๆ ไปเสริม ไปเติมพลัง ไปเติมกำลังใจ <laughs> ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจั่งสิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่อีก ไปเที่ยวชานุมานก่อน จั่งสิมาอัปเดตเบิ่งใหม่ ก็ฝากติดตามช่องแท็กซี่ สุวรรณภูมินะครับ ช่องใหม่ ก็ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตาม สวัสดีครับ